แม่AngPaoเหรอ เออจ๊ะเอ๋ บ่นไหมคะ คิดถึงแม่ไหม ฮะ นั่งลงก่อน นั่งลงอ่าไหนสวัสดีสวัสดี AngPaoน่ารักมากอ่ะขออีกทีหนึ่งอ้าวก็นั่งลงก่อนนั่ง นั่งลง นั่ง ขอมือสวัสดีอะไรอะไรนั่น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  สวัสดีค่ะ น่ารักมากAngPaoไป ไปกลับบ้านเร็วเร็ว เออ สองตัวก็ได้ออกมาบ้างไหม มาไหม หืม ว่าไง ว่าไงเอ่ย จ้า นั่งลงนั่งลง นั่ง นั่งแม่บอกให้นั่งไม่นั่งเลยนั่งทำไมต้องไปนั่งสักไกลเลย ฮะ นั่งไกลแล้วจะหวัดดีกันได้ยังไง แล้ว หนูจะบอกว่าไงดี ฝนตก